ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ dekchobrean บายพี่สุกี้ ตะลุยโจทย์คณิตสอบเข้า ม.หนึ่ง เรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยม ไปดูกันเลยจ้า มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ เขาบอกว่าความยาวส่วนของเส้นตรงในข้อใดไม่สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ อ่า อันนี้นะคะ อืม เรื่องนี้นะ จะทำได้นะ เราต้องรู้ความสัมพันธ์ของด้านนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมก่อน อ่ะ เดี๋ยวพี่จะวาดให้ดูเลย ข้อนี้จริงๆอ่ะถือว่าเป็นข้อเก็บแต้มง่ายเลยสำหรับคนที่รู้เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่รู้ก็คือ เออ พี่ว่าน่าเสียดายนะ อืม อันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูนะ สมมติว่าเป็นอย่างนี้ สามเหลี่ยมนะคะ นี่ อย่างเงี้ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันจะต้องมีด้านเนี้ยใช่ปะ ด้านเนี้ยคือด้านที่ยาวสุด ยาวที่สุดนะ อ้าว สีน้ำเงินดีกว่า อืม เออ ด้านที่ยาวที่สุดเนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีกสองด้านมันก็คือจะเป็นด้านที่มันสั้นกว่า ใช่ปะ เออ มันมีสั้น สั้น สั้นหนึ่ง อ่ะ สั้นสอง อ่ะ อย่างเงี้ย มันสั้นกว่านะคะ แล้วก็จะมีด้านที่ยาวที่สุดนะคะ คราวนี้เนี่ย ความสัมพันธ์มันคือแบบนี้นะ ผลบวกนะคะ อืม ผลบวกของด้านที่สั้นทั้งสองด้านนะ จะต้องมากกว่า มากกว่านะคะ ด้านที่ยาวที่สุด ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้นะ คราวนี้เนี่ย อย่างอันนี้นะคะ เราก็มาดูเลยว่า เฮ้ย เพราะฉะนั้นแล้วอะ เออ มันมีข้อไหนที่มันเข้าเงื่อนไขใช่ไหมนะคะ อ่ะ อย่างสมมุติว่าอย่างนี้นะคะ อ่ะ มาดูที่รูปสามเหลี่ยมที่พี่วาดนะ มันก็คือ เนี่ย ไอ้ผลบวกของด้านที่สั้นทั้งสองด้านเนี่ย มันก็คือตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย สีเหลืองเนี่ยบวกกันน่ะ เออ อย่างเงี้ย สั้นด้านที่หนึ่งนะคะ บวกสั้นด้านที่สอง เออ แล้วก็ต้องมากกว่า ด้านที่ยาวที่สุด อืม นะ มันจะต้องเป็นแบบเนี้ยนะ คราวนี้เราก็มาดู choice เลย เอา choice มาคิดเลยนะคะ อันนี้ต้องไฮไลท์ไว้เลยนะ เวลาโจทย์ถามเนี่ย เขาบอกไม่นะ ไม่สามารถนะคะ สร้างได้นะ ก็คือหมายความว่าต้องไม่ตรงกับเงื่อนไขอันนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยเรามาลองดูเลย ข้อหนึ่ง สาม สี่ ห้า ด้านที่ยาวที่สุด นี่คือเราเอา choice ไปแทนเลยนะ ด้านที่ยาวที่สุดคือเท่าไหร่ ห้าไง อ่า ห้าก็ต้องอยู่ฝั่งขวาใช่ปะ คราวนี้มาดูซิ สามบวกสี่ มากกว่าห้าปะ แน่นอน เออ สามบวกสี่ได้เจ็ดไง เจ็ดก็มากกว่าห้าใช่ปะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผ่านนะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะคะ อันนี้คือช้อยข้อหนึ่งนะ มันใช่ แต่ว่าเขาต้องการข้อที่ทำไม่ได้นะ อ่ะ ก็ยังไม่ใช่ อ่ะ ไปข้อสองต่อ ข้อสอง ห้า หก แปด อ่ะ ด้านที่ยาวที่สุดคือแปด ด้านสั้นอีกสองอันก็คือห้ากับหกใช่ปะ แล้วก็มาบวกกัน อ่ะ ห้าบวกหก ได้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดมากกว่าแปด อ้าว ไอ้นี่ก็วาดรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่คำตอบ ไปดูต่อเลย ข้อสาม เก้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยาวสุดไปไว้ทางขวา ยี่สิบเอ็ด นะ แล้วลองมาดูซิว่า เฮ้ย เก้าบวกสิบสอง อ่ะ อืม มากกว่า ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า อ่ะ เก้าบวกสิบสอง ได้เป็น เฮ้ย ยี่สิบเอ็ด พอดีอ่ะ ยี่สิบเอ็ด ไม่มากกว่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ มันเท่ากันใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แหละว่าสามเหลี่ยมไม่ได้ ซึ่งดังนั้นก็เป็นคำตอบ เพราะว่า เฮ้ย โจทย์เขาบอกว่าไม่สามารถสร้างรูปได้นะคะ ไม่สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ ก็ต้องตอบข้อสามนี่แหละ ถ้าเป็นแบบเวลาไปทำข้อสอบนะ วงเลย เจอคำตอบแล้ววงเลยนะคะ แต่ถ้าอันนี้เรามีเวลาใช่ไหมอ่ะ เรามีเวลานะ เราก็มาดูซิว่าแล้วข้อสี่เป็นยังไง แต่ถ้าเวลาน้องสอบนะ อย่าลืมนะ พี่ย้ำเรื่องนี้มากๆเลย เราเจอคำตอบแล้วเราไปเลย คือเซฟเวลาไปทำข้ออื่นได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ย ด้านที่ยาวที่สุดคือสามสิบ อ่ะ แล้วก็อีกสองด้านก็คือเจ็ดกับยี่สิบสี่ใช่ปะ เราก็เอามาบวกกัน เจ็ดบวกยี่สิบสี่นะคะ ได้สามสิบเอ็ด อ่า ซึ่งสามสิบเอ็ดมันก็มากกว่าสามสิบนี่นะ โอเค ไอ้นี่ก็สร้างรูปสามเหลี่ยมได้ เพราะฉะนั้นก็คือถูกแล้วแหละที่เราคิดนะ ว่าคือข้อสามเนี่ย ที่ไม่สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ มีอยู่ข้อเดียวเลย อืม ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อเก็บแต้มนะ ถ้าเขาออกต้องทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนไปนะคะ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้เสมอจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย